<coughs> สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตร ผู้ใฝ่ธรรม วันนี้ อัดคลิปค่ำหน่อย ตอนนี้กี่ทุ่มวะ เดี๋ยวนะ สามทุ่มครึ่ง ทำคลิป ช้าหน่อยเพราะว่า วันนี้ช่วย ช่วยน้องคนหนึ่งที่อยู่ชลบุรี เธอฟังคลิปผมแล้วก็ สงสัยก็เลยโทรมาถาม ก็เลย สนทนากันสักพักชี้ให้ชี้ให้หลุดไปเลย ก็หมดสงสัยไปแล้วแหละ แฮปปี้แล้ว ก็ถือว่าโชคดีเมื่อวานก็ชี้ไปคนหนึ่ง เธอก็คนนี้ขอเล่าหน่อยนึงว่า เธอก็ทำงานที่ชลบุรีเหมือนกันทำงานโรงงาน เออชี้จนเธอ รู้เหตุปัจจัยทั้งหมดอะ ว่างอะ อิสระครับอิสระจากความคิดรู้ตัวทั่วพร้อมหมดเลย นะฮะ นึกคิดอะไรรู้หมดเลย เมื่อวานเนี่ย ทั้งๆที่เธอก็ไม่มีพื้นฐานอะไรนะฮะก็แค่ไปบวชชีพราหมณ์ไปอะไรไปวัดไปอะไรไอ้นู่นไอ้นี่บ้าง เออแต่ ของเก่าเธอมีพอชี้แล้วเกิดความเข้าใจ นึกไหมครับ อืมเพราะว่า เนี่ยผมทำหน้าที่ตรงเนี้ย ผมไม่ต้องไป ต้องมากองเฝ้ากันนะฮะ ผมอะ ธรรมะของผมมันชนิดเด็ดขาดครับ ฟังคลิปเด้งปึ้งนี่ฟังสนใจโทรมา อืมคุยรายละเอียดกันปุ๊บอาจารย์ช่วยหน่อยตอนนี้หนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ่า โฟกัสตรงนั้นเลยจบตรงนั้นเลย อืม แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นร้อยคนนะฮะ รู้ไหม ไม่ต้องมาเสียเวลาต้องมานั่งไล่ฟังไล่อะไรฮะธรรมะไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องฟังอะไรให้เข้าใจเลยผมจะบอกนะ ธรรมะ อย่างหนึ่งที่คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ ก็คือการที่จะไปฟังให้มันเข้าใจเนี่ย ธรรมะเนี่ยมันยาก คุณไม่มีวันที่จะเข้าใจ นึกออกไหมครับ ผมเคยรู้จักอาจารย์คนหนึ่งเป็นนักเขียนหนังสือ รุ่นเก่าแล้ว แกเขียนหนังสือเกี่ยวกับเซนเนี่ย ผมบอกเลยนะ แกเผยแพร่ตรงนี้มาส่งออกต่างประเทศส่งอะไรถ้าผมเอ่ยชื่อคนรู้จักเลยคนบนในประเทศไทยนี่รู้จักชื่อของแก ชื่อแกหรือชื่อแนวทางที่หนังสือที่แกเขียน อืม รู้จักตั้งแต่สมัยผมปฏิบัติใหม่ๆ ปฏิบัติธรรม อ่าแกเขียนมาแกเพื่อจะหาคนเข้าใจมันยังเข้าใจยากเลยครับ มันก็เข้าใจตามความคิดครับ ฟังอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะธรรมะมันมันจบให้ตัวเองไม่ได้ สิ่งที่เราไปปรุงแต่งเพื่อจะเข้าใจของเขาเราปรุงอยู่เราคิดทำความเข้าใจกับเขาเนี่ยเขาเรียกว่าสอนกิเลสให้ฉลาด นึกไหมฮะ อ่าไอตัวคิดดีอ่ะคิดรู้อ่ะไอตัวรู้อ่ะ ผมจะบอก ธรรมะนะคุณรู้คุณเข้าใจนั่นแหละ อืม มันยาก มันไม่ค่อยจบกันฮะ ผมนึงจะบอกว่าการที่เข้าใจแบบนี้ที่เราไปเข้าใจตามเขาเนี่ยไม่จบมันต้องเห็นต้องเห็นความจริงมันต้องชี้เห็นเหมือนพระพุทธเจ้าสอนน่ะทุกวันนี้มันสอนผิดหลักพระพุทธเจ้า อืม พระพุทธเจ้าสอน ให้เห็นความไม่มีตัวตน อ่าแล้วก็เห็นเรื่องขันธ์ห้า เห็นไหม เนี่ยผมจะบอก คุณฟังผมเนี่ยคุณรู้สึกตัวไหมว่าคิด แค่นั้นแหละ อืมถ้าคุณรู้สึกตัวว่าคิดคุณก็ปล่อยความคิดทิ้งไป แล้วก็ฟังผมตั้งสติฟัง เห็นความรู้สึกที่รู้ว่าคิดไหม อ่าเท่านั้นเอง อืม ผมจะบอกนะ ธรรมะที่ผมเผยแพร่มาเนี่ย ผมช่วยผมเป็นแบบตัวตัวสุดท้ายที่รองรับ นักนักแสวงหาที่ไปปฏิบัติไปฟังมาเยอะ ไปฟังฆราวาสมาเยอะแต่ก็ไม่จบไปหอบไปติดตามอยู่นะไม่จบไปปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์ตรงนู้นตรงนี้ไม่จบเข้ามาหาผมจบ ผมเป็นที่พึ่งสุดท้าย อืม นึกไหมครับเพราะว่าฉะนั้นน่ะธรรมะของผมเนี่ยมัน มันเป็นประตูที่สาม สำหรับคนที่พร้อมจบเท่านั้นเอง ถึงเวลา เขาไปวิ่งมาหามาหมดแล้วแหละไม่จบ ต้องมาหาผม จบทุกราย ผมจะบอกไม่มีค้างเติ้ง อืม นึกไหมครับ ยิ่งคนฟังธรรมะมาเยอะแล้วเนี่ยพอพอพอเห็นกายเห็นใจมาแล้วยิ่งง่ายแต่ถ้าคนไม่มีพื้นฐานมามาให้ผมรื้อใหม่ก็จะใช้เวลาอยู่ นึกไหมครับ อืม ยิ่งเรามีไปไป อ่าถ้าเรายังไม่เห็นภายในอ่ะ ยังไม่เห็นข้างในอ่ะไปฟังแต่ข้างนอกไปปรุงแต่งแต่ข้างนอกเนี่ยมันจะยาก อืม หรือไปแบบไปปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะยากเพราะว่ามีอัตตามันรู้เยอะ ไอ้ตัวนั้นเขาเรียกว่ากรรม ผมจะบอกว่าผมมีความสามารถพิเศษ คุณรู้ไหม ผมไม่ใช่พระอรหันต์นะ แต่ผมสอนให้คนเป็นพระอรหันต์ได้ ตามสมมุติ ผมเป็นผู้รู้ อืม ผมรู้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นึกไหมฮะ และก็ผมก็ เอาภาษาธรรมนะ สมมุตินะ ผมบรรลุธรรมแบบพระพุทธเจ้าบรรลุอ่ะ นึกออกไหม เข้าใจคนเดียวโป้งเลยไม่มีครูบาอาจารย์ปึ้งเดียวเลย อ่าคนที่จะมาถ่ายทอดธรรมจริงๆเนี่ยจะไม่มีครูบาอาจารย์ครับ คุณรู้ไหม ถึงมีครูบาอาจารย์ก็สอนไม่จบ คนพวกนั้นต้องค้นหาด้วยตัวเอง อืมคนคนนั้นแหละเหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะ ไปหาครูบาอาจารย์ก็ไม่จบจะมาจบ จะเข้าใจได้เพราะอะไรเพราะนางสุชาดาเตือนสติแค่นั้นปึ้งขึ้นมาเลย เห็นไหมนางสุชาดาก็เป็นแค่สาวชาวบ้าน ทีนี้พระองค์ก็ไปตรัสรู้ธรรมทีหลังนะบรรลุธรรมก่อนนะหลุดพ้นไปก่อน ไปตรัสรู้ธรรมเพื่อจะเอาคำสอนเอาแนวทางมาสอนคน นั่นแหละอันนั้นคือความสามารถพิเศษของพระพุทธเจ้า เป็นคนที่ค้นพบคนแรกเลย ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยแนวทางที่จะสอนให้คนหลุดพ้นเนี่ย คือบรรลุด้วยตัวเองเนี่ยมันยังสอนคนไม่ได้นะฮะ มันจะต้องตรัสรู้ธรรมรู้ต้องมีบุญบารมีมาเหมือนผมเนี่ย เออไม่งั้นผมสอนคนจบไม่ได้ครับลูกศิษย์ผมเนี่ยไม่มีกอง ไม่ต้องไปนั่งฟังอะไรเลยจบแล้วไปฟังทีหลัง ฟังก็ไม่อยากได้อะไรเพราะมันรู้แล้วมันรู้เหตุปัจจัย ผมยังบอกว่าผมมีความสามารถพิเศษและเป็นคนเดียวในโลกเนี้ยตอนเนี้ย ที่ชี้ให้คุณ รู้คุณเห็นความคิด เห็นความรู้สึกเห็นกาย ไม่ใช่เราเห็นเวทนาไม่ใช่เราเห็นจิตไม่ใช่เรา เห็นสภาวะธรรมไม่ใช่เราเห็นความไม่เที่ยง รู้ด้วยตัวเองอ่ะเป็นปัจจัยอ่ะ อ่าต้องรู้ด้วยตัวเองก่อนชี้เห็นด้วยตัวเองให้เห็นใจตัวเองก่อน ไม่ต้องมารู้ตามผม นึกออกไหมคำพูดของผมมันเป็นเรื่องปรุงแต่ง คุณเข้าใจคุณเข้าใจไม่ถึงใจหรอกไม่หมดสงสัยผมจะบอกเลย อ่า มันต้องเห็นตัวเอง อืม ผมมีความสามารถพิเศษชี้คนเดียวในโลกด้วยตอนเนี้ย ยังไม่มีใครชี้ให้จบเหมือนผม อย่างที่ผมเกิดมาเนี่ย มาหาผมเนี่ย จบอย่างเดียว ผมชี้ให้จบ ไม่ต้องมาฟังอะไรมากมาย ผมไล่ดูฐานแล้วเออ เออฐานคนนี้จบจบเลย ชี้โป้งเลย บางคนไม่มีฐานมาแต่สติปัญญาเร็วมันก็ไปได้เร็ว อ่า คนที่มีสมาธิ หนึ่งคนที่จะเข้าใจสิ่งนี้เร็วนะ คนไม่ต้องปฏิบัติธรรมอะไรมาก็ได้ไม่ต้องฟังธรรมะมาจากไหนก็ได้ยิ่งฟังเยอะยิ่งมีสัญญาเยอะ อ่าเป็นคนที่ทำงานหน้าที่เดียว อ่าสมมุติสมมุติคุณทำคุณกำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยหรือซ่อมเครื่องจักรคุณจะมีสติกับสมาธิที่เป็นขณิกะอยู่ นึกออกไหมครับ อืมทำกับงานอยู่น่ะนั่นแหละคนประเภทพวกเนี้ย ผมจะสอนให้เห็นให้เห็นให้เห็นตรงนี้ได้ พูดง่ายๆให้ให้เห็นอวิชชาตัณหาอุปทานได้ง่าย ให้เห็นความคิดอ่ะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ย เขา เขามีสมาธิอ่อนๆอยู่ อ่าคนชนิดติดต่อให้ไม่ฟังธรรมอ่ะไม่ได้ต้องไปฟังธรรมตรงนู้นตรงเนี้ยก็ไม่เป็นไรพวกนี้มีสมาธิ ผมจะบอกนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ อะไรที่มันมันไม่ค่อยคิดไปเรื่องอื่นนั่นแหละ คนพวกนี้เขาจะมีฐานสติฐานสมาธิอยู่ ผมจะบอกว่า ผมคนเดียวนะที่ชี้ ให้เห็นความชี้คุณเลย อ่าไม่ต้องมานั่งฟังผมแล้วก็ไปเห็นเห็นยากมันเป็นตัวปรุงอยู่ มันมีตัวคิดซ้อนผมจะบอกนะผมต้องชี้ผมเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ชี้ให้คุณจบได้ บนโลกใบนี้นะ ตอนเนี้ย ผมบอกเลยยังไม่มีใคร อืม ยังไม่มีใครมีความสามารถตรงนี้อย่างเก่งก็พูดให้วนมึงเข้าใจได้ก็เข้าใจมึงต้องฟังเยอะๆหรือมึงต้องปฏิบัติเยอะๆมึงถึงจะเข้าใจ อ่านึกออกไหมครับมันเข้าใจไม่ได้ ถึงมันเข้าใจมันก็เข้าใจตามธรรมะของเขามันไม่เป็นปัจจตังของตัวเองมันไม่ได้เห็นว่าเหตุปัจจัยเกิดขึ้นยังไงและไม่ได้เห็นความไม่มีตัวตน เออไม่ได้หลุดออกจากพ้นจากความคิดอ่ะถึงเข้าใจความคิดมันก็กอดความคิดไว้อย่างเงี้ย มันไม่ว่างจากความคิด ผมจะบอก เพราะว่ามันรู้อยู่มันรู้คิดอยู่รู้คิดกับเห็นคิดต่างกันนะ ผมจะบอกนะ เออ มันเป็นความเข้าใจแบบจิตตะจิตจินตมยปัญญาครับ ความคิดที่สอนให้มันฉลาดมันก็ฉลาดนะ มันมีความคิดดีกับความคิดไม่ดีอ่ะไอ้ความคิดดีนี่แหละที่คุณทิ้งไม่ได้ผมจะบอก ผมจึงบอกว่าเนี่ยผมสามารถชี้ให้คุณเห็นได้เลยตรงเนี้ยให้คุณหลุดออกจากอุปทาน อวิชชาตัณหาอุปทานตรงเนี้ย ให้คุณรู้หมดเลยจนเป็นอิสระว่างจากความคิดเคยได้ยินคำนี้ไหม อืมว่างจากความคิดอ่ะ ว่างจากความคิดว่างจากความรู้สึกเห็นความรู้สึกของตัวเองด้วย ไม่ใช่ความรู้สึกเห็นความคิดเห็นความรู้สึก เห็นความว่าง รู้ความคิดรู้ความรู้สึกรู้ความว่าง เห็นไหม หาเราไม่เจอปรุงไม่ได้คิดไม่ได้ เออธรรมะจริงๆแล้วมันปรุงไม่ได้มันคิดไม่ได้มันไม่มีภาษาไม่มีสมมุติไม่มีสัญญาอะไรเลย ตรงนั้นแหละแม่งเข้าใจไม่ได้ มึงเข้าใจเมื่อไหร่อ่ะ มึงพยายามที่จะเข้าใจอ่ะมึงหลง มึงถูกความคิดฮุบ ผมจะบอกมันไม่จบ ผมจึงบอกว่าเนี่ยผมสามารถชี้ให้คุณ รู้หมดเลยจนเป็นอิสระว่างจากความคิดหมดสงสัยแบบฉับพลัน อ่าฉับพลันนี่มีของเซนใช่ไหมนั่นแหละ อืมผมใช้วิธีทั้งวิธีของ ของ ของเซน และก็วิธีของเทวราชผสมกัน นี่ไหมแต่ผมต้องดูก่อนว่าเฮ้ยนี่ปฏิบัติมา ก็ต้องใช้แบบนี้คนฟังมาก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่ง นึกไหมครับ จนหมดสงสัยแบบฉับพลันช้าหน่อยก็ไม่เกินสองชั่วโมง เป็นพระอรหันต์เลย หลุดพ้นเลยรู้เหตุปัจจัยเลย อ่า เล่าให้ผมฟังได้เลยว่าโอ้โหนี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย ฮะ แล้วไม่ต้องไปรู้อะไรอีกเข้าใจตรงนี้แล้วจบเลยไม่ต้องไปค้นหาไปสงสัยนู่นสงสัยนี่อีก อืม นึกออกไหม ดับความเป็นเราอะอย่างอย่างอย่างวันเนี้ยมีลูกศิษย์คนนึงนี่ ที่ว่ามาหาผมนี่แหละกิ๊กเข้ามาเนี่ยเขา เขาก็ไม่มีครูบาอาจารย์หรอก เขาก็ฟังตรงนู้นตรงนี้วันหนึ่งมันระเบิดข้างในปึ้งเลย เห็นไหมครับ ออกไปจากความไม่มีตัวตนน่ะมันหลุดออกไปอ่ะหลุดออกไปจากความคิดอ่ะ นึกไหมฮะ หาตัวเองไม่เจอคิดไม่ได้อ่ะเอ๊ะทำไมมันไม่มีเราแล้วเห็นกายเห็นใจหมดเลย นึกไหมครับ แต่ไม่หมดสงสัยยังไม่ได้ปัญญา อืมเธอมาเล่าให้ฟังนี่อาจารย์หนูเข้าใจหมดเลยนะ หนูเห็นธรรมเห็นอะไรหมดเลยเห็นความรู้สึกนึกคิดหมดเลย โหแต่มันยังมีอยู่ หนูรู้ว่ามันยังมีอยู่ นิดๆมาพูดให้ผมฟังผมว่านั่งขำนะเดี๋ยว จบ เดี๋ยวจะชี้ให้หมดสงสัยอ่านั่นแหละ ตอนนี้หมดสงสัยเลยสงสัยไม่ได้ไง เออ คือเธอได้อรหัตมรรคแล้วแต่ยังไม่เป็นอรหัตผลเท่านั้นเอง มันหลุดออกไปเองเหมือนแม่บ้านผมเนี่ยแม่บ้านผมนั่งกินข้าวเฉยๆวุบไปเลย เฮ้ยอยู่ๆว่างไปหมดเลย คิดไม่ได้ อ่าเพราะว่าผมชี้อยู่ไงเธอเล่าเรื่องไง เออพี่ทำไมเขารู้ตัวรู้รู้ว่าตัวเองโกรธเออรู้ว่าตัวเองคิดรู้ว่าแต่ทำไมเขายังสงสัยวะ ผมก็ซัดอัดเข้าไปเลยนี่ไงผมก็สอนตามภาษาผมอะอยู่ๆก็ปึ้งขึ้นมาเลย อยู่ๆว่างเลยงงตัวเองคิดไม่ได้ตอนนั้นหาตัวเองไม่เจอเพราะมันความคิดมันหาย นึกไหมครับเขาเรียกว่าเครื่องการันตี อ่า มันต้องหลุดออกจากความคิดครับคุณจะไปเข้าใจไม่ได้คุณหลงมันถูกซ้อนถูกซ้อนหมดเลย อ่าผมจะบอกนะ เออมันเข้าใจมันเป็นจิตตมยปัญญามันไม่พ้นวิสัยโลกฮะ เออ มันจะคอยคอยรู้ความคิดอยู่ เนี่ยมันจะรู้ความคิดอยู่ตลอด คนพวกนี้ไม่ว่างจากความคิดผมจะบอกเลยนะมีความคิดเต็มกระบาลเลย และไอ้ความคิดเต็มกระบาลมันจะเป็นกิเลสผมจะบอก อ่าเพราะอะไรเพราะเข้าใจว่าความคิดเป็นสมมุติเป็นภาษาไม่ยึดถือใช่ไหมแต่ก็ไอ้คำว่าไม่ยึดถือเนี่ยมึงคิดแล้ว แล้วคนพวกนี้จะไม่เข้าใจว่ามันเป็นกิเลสยังไงทีนี้มันจะเริ่ม มันจะเริ่มความคิดตัวเนี้ยเมื่อมันฉลาดแล้วอ่ะมันจะเริ่มเอารัดเอาเปรียบคนมันจะเห็นว่าเป็นสมมุติมันจะไม่กลัวบาปบุญ ผมจะบอกนะไอ้พวกที่เข้าใจความคิดอ่ะ มึงต้องหลุดออกจากความคิดมึงต้องว่างจากความคิดความคิดมึงใช้ไม่ได้มึงแค่อาศัย ถ้ามึงเข้าไปเสพกับมันเนี่ยมึงจะถูกมันพุบเลย แล้วมึงจะไม่รู้ด้วยคุณจะไม่รู้เลยว่า คุณทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคุณจะไม่เห็นความละอายต่อบาปผมจะบอกคุณจะไม่เห็นมัน เพราะคุณไปเข้าใจว่ามันเป็นสมมุติมันไม่มีตัวตน ตรงนี้สำคัญมากเลยฮะผมจะบอกเลย เออถึงมันเป็นความคิดอ่ะคุณรู้ไหมว่าคุณคิดซ้อนเข้าไป อ่าคุณหนีออกจากคำสอนพระพุทธเจ้า ทีนี้มันมันไม่เห็นกิเลสตัวเอง จิตคิดหยาบคิดชั่วคิด คิดไม่ดี มันไม่เห็นมันมันจะมีความคิดอีกตัวหนึ่งไปบอกว่าเฮ้ยมันแค่สมมุติมันไม่มีเราเออมันเป็นความคิดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ผมจะบอกเลยนะ ทุกวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยคนหลงตรงนี้เยอะเข้าใจว่าตัวเองหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ผมจะบอกเลยนะ อืมแต่จิตใจหยาบครับไม่มีความเมตตา มีแต่จะเอาอย่างเดียวคนพวกเนี้ย ไม่รู้จักพอด้วยผมจะบอก ไม่รู้จักพอไม่รู้จักแบ่งปัน เออจิตใจหยาบ คุณนึกออกไหมเพราะมันไม่เห็นความคิดตัวเอง เออมันประมาทมันประมาทในธรรมพระพุทธเจ้า มันเข้าใจว่ามันรู้รู้ความคิดเข้าใจว่าไม่ที่ความคิดนี่สมมุติที่ไปรู้เยอะไงฮะผมถึงบอกว่ามันเป็นจิตตมยปัญญาไงอย่างนั้นมันจะมี ซี พี เหรอ นึกออกไหมครับจะมีเจ้าสัว ซี พี แล้วฉลาดจนทำธุรกิจไม่มีเจ๊งอ่ะคนพวกนี้มันฉลาดทางความคิด อืมผมถึงบอกว่าความคิดคือกิเลสไง คุณแค่อาศัย เมื่อไหร่คุณไปฉลาดคุณเอาคุณไปรู้มากกับความคิดเนี่ยมันจะมีตัวตัวความคิดดีเนี่ยที่มันฉลาดเนี่ยที่มันเป็นความคิดขี้โกงเนี่ย ผมจะบอกเลยนะ คุณจะไม่รู้ตัวเนี้ย อืม ไอ้ตัวเนี้ยมันจะคอยหลอกหลอนคุณว่าเอ้ย มันไม่เป็นไรแล้วมันไม่มีบุญไม่มีบาปเห็น มันจะไม่เห็นตัวเองมันจะไม่เห็นความคิดตัวนี้ ผมจะบอกเลยคนพวกเนี้ยแต่ไปเห็นความคิดตัวอื่นเข้าใจหมดเลยแต่ไม่เห็นความคิดที่มัน หยาบที่บอกว่ามันไม่มีบุญมีบาปหรอก เออมันไม่มีผิดมีถูกฮะ เออ นะ มันพวกนี้มันจะเอารัดเอาเปรียบคนได้แล้วมันจะทำอะไรที่มันแบบจิตใจหยาบอ่ะ มันจะไม่มันแม้กระทั่งมันโลภมันมีแต่ความอยากได้นะฮะ คนพวกนี้ ผมจะบอกเลยเนี่ย คนที่ฟังธรรมะผิดแล้วมันจะผิดเลยนะฮะพระพุทธเจ้าต้องเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนอย่าหนี อย่าหนีจากคำสอนพระพุทธเจ้าครับอย่าหนีจากสติสติมีมากเท่าไหร่มันยิ่งเตือนตัวเอง อย่าไปรู้อย่าไปตามรู้อย่าไปอยู่กับรู้ไปรู้เข้าใจความคิดอะไรนั่นคุณไปตามรู้ความคิดน่ะมันไม่จบครับคุณจะหลงทางคุณจะถูกมันหลอกต่อให้คุณเข้าใจยังไงเนี่ย ข้างในอ่ะ จิตใจมันไม่ได้ขัดเกลาความเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ การพอเพียงอ่ะ อืม มันจะมีเล่ห์เหลี่ยมที่จะเอาเปรียบคน ผมจะบอกเลยนะไอ้ตรงเนี้ยผม โอ้มันจิตใจหยาบอ่ะอืม คนที่เข้าใจธรรมะจริงๆมันทำอะไรผิดไม่ได้เลยฮะ แค่คิดไม่ดีเนี่ยคิดจะเอารัดเอาเปรียบคิดจะเอาเงินคิดจะหลอกลวงเขาอะไรเนี่ย อ่าคิดหยาบๆคิดลามกคิดอะไรเนี่ยมันเห็นเห็นตัวเองหมดเลย มันเห็นมัน มันทำอะไรไม่ได้ฮะ เออ คนพวกนี้เขาไม่ได้ฉลาดทางความคิดนะครับ เขาไม่ได้ไปเข้าใจว่าเฮ้ยความคิดนี่เรารู้คิดรู้อะไรแบบเข้าใจฉลาดกว่ามันนะ ใช้ไม่ได้ความคิดแต่ผมบอกแค่อาศัย เออมีสติให้มากๆเออไม่งั้นคุณจะหลงทาง อ่าคนที่มาหาผมเนี่ยผมชี้ให้หลุดให้ว่างไปเลยให้จบไปเลยแบบเซนน่ะ ผมจะบอกได้ทั้งปัญญาได้ทั้งนิพพานน่ะความไม่มีตัวตนน่ะแบบหลวงพ่อพุทธทาสผมสอนแนวนี้ อ่า ผมสอนเรื่องเรื่องขันธ์ความไม่เที่ยงของขันธ์ด้วยต้องเข้าใจด้วยเวทนาสัญญาสังขารอ่า ความมีตัวตนความไม่มีตัวตนเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมาจากตรงไหนอ่าทำไมความคิดมัน ต่อให้เราเข้าใจมันทำไมมัน มันก็ยังหลงอยู่ มันยังหลอกเราได้อยู่ คุณเข้าใจเก่งกว่ามันไม่ได้ความคิดคุณต้องออกมาจากมันอย่างเดียวหลุดออกมาจากมันอย่างเดียว มันถึงจะเห็นความคิดนี่ชัดเจนเห็นแม้กระทั่งคิดเลวคิดไม่เลวอ่ะคิดดีคิดชั่วเห็นหมดเลยแล้วจับทำไม่ได้ด้วย อ่าคุณจะเลือกใช้ มันเห็นตัวเองหมดอ่ะ เออ เนื้อไหมครับ มันจะรู้จักคำว่าพอเพียงนะ รู้จักคำว่าแบ่งปัน อืมเพราะมันรู้ความว่ารู้แจ้งแล้วไงว่าโอ้ชีวิตสุดท้ายก็ต้องตายไง อืมเห็นไหม เนี่ย ผมถึงบอกว่าเนี่ย ผมชี้ให้จบให้หลุดออกจากอุปทานอวิชชาตัณหาอุปทานไม่ต้องไปเข้าใจมันหรอก อืมให้หลุดออกมามีความไม่มีตัวตนก่อนมันถึงจะเห็นทุกคิดถึงจะเข้าใจทุกคิด ไม่งั้นไม่จบครับคุณจะถูกความคิดซ้อนคิดที่คิดที่เข้าใจอ่ะไอตัวความคิดเข้าใจเนี่ยฉลาดเนี่ย มันจะหลอกให้คุณจิตใจหยาบครับ โลภเห็นแก่ได้ อ่าเพราะไอตัวเนี้ยรู้ไหมสอนให้มันฉลาดสอนให้มันไปเข้าใจสมมุติ สอนให้มันไปเข้าใจภาษามากๆไม่ มันสอนได้แต่ต้องทิ้งออกมาเลยทิ้งความคิดทิ้งไปเลยให้มันว่างไปเลย เออ อยู่กับความไม่มีตัวตนเลยว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยแค่อาศัยความคิดอ่ะ รู้ไหม ถ้าคุณไปยุ่งกับความคิดรู้ไปเห็นไปรู้ความคิดไปอะไรเนี่ย โอ้โหมันหลอกคุณตลบกลับหมดเลยนะครับผมจะบอก คุณยังไม่เห็นเล่ห์เหลี่ยมของความคิด เออไอตัวสังขารนี่แม่งอย่างนั้นมันไม่หลอกให้คนติดกับดักมาตั้ง กี่พันปีอะพระพุทธเจ้ามาโปรดเนี่ยแนวทางของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้หลุดพ้นเป็นอิสระ ผมจะบอกเลยโอเคคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ อืมตอนนี้มีผมคนเดียวที่ชี้ให้จบเลยแล้วจบแบบเด็ดขาดด้วย อ่าไม่ต้องเสียเวลา แล้วไม่ต้องไปเข้าใจอะไรกับมันในตรงนั้นน่ะเข้าใจไม่มีวันจบ อ่ายิ่งไปตามรู้ความคิดเท่าไหร่ยิ่งไปทำความเข้าใจกับไอ้ตัวสมมุติตัวความคิดตัวภาษาเท่าไหร่ คุณยิ่ง คุณหาทางกลับบ้านไม่เจอ คุณจะถูกพวกเนี้ยหลอกหลอนอยู่ผมจะบอกเลยนะต่อให้คุณฉลาดกว่ามันนะคุณก็หลง โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ฝากไว้แค่นี้ฮะ เพราะตอนนี้มีเพียงผมคนเดียวนอกนั้นเนี่ยผมบอกเลยผมฟังมาหมดแหละทุกอาจารย์น่ะ ทั้งฆราวาสทั้งพระ ยัง พวกคุณยังไม่เข้าใจมันจริง ผมจะบอกเลยนะบางคนเข้าใจจริงแต่สอนคนไม่ได้ อืมสอนให้วน บางคนฉลาดทางความคิดจิตตมยปัญญาไง จินตมยปัญญายังไม่หลุดออกจากตัวรู้คิดนะผมจะบอกเลยโอเคงั้นแค่นี้ครับ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ครับอาจารย์วิทย์ครับหรืออาจารย์อิสระก็ได้ครับสาธุครับสวัสดีครับ